ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาตะลุยสวนที่ตำบลนางพญาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์สวนนี้ถือว่าเป็นสวนต้นแบบสร้างแรงบันดาลใจให้คนในตำบลนี้ได้ปลูกทุเรียนสวนนี้เป็นสวนแรกที่ปลูกทุเรียนในตำบลนางพญาวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาสอบถามเจ้าของสวนดูว่ามีแรงบันดาลใจยังไงถึงได้ปลูกทุเรียน ครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เริ่มแรกเนาะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ไปดูสวนเรียนที่ลับแลก็เอากลับมาทำนะครับ กลับมาทำมาปลูก ปลูกแล้วก็เปลี่ยนยอดเป็นหมอนทองนะครับ
อืม
ก็เลยทำแต่นุ่นมาเลยครับ
ถือว่าที่ตำบลนี้เนี่ยเราคนแรก
ตำบลนี้เจ้าแรกครับ น่าจะเป็นเจ้าแรกที่ทำนะครับ
เออถือว่าเป็นแรงบันดาลใจพอปลูกเสร็จแล้ว
ครับ พอปลูกเสร็จแล้วปุ๊บผลผลิตออกปุ๊บพอดีมีถนนถนนมีขนส่งง่ายเนาะ
ครับ
ไปส่งที่ลับแลนะครับ อืมก็ได้ราคาดีอืมนะ
อืม เคยทำปีหนึ่งปีหนึ่งได้กี่ตันครับเนี่ย
ของของสวนของสวนนี้ครับประมาณทั้งหมดก็น่าจะเป็นร้อยร้อยร้อยตันนะครับ ประมาณ
ร้อยตันเลยนะครับท่านผู้ชม
ประมาณนะของของพ่อนะครับ
ปลูกจากที่ว่าไม่รู้จะไปขายที่ไหน
ไม่รู้ ใช่ครับใช่
แต่ปลูกเยอะนะครับไม่ใช่ไม่เยอะปีหนึ่งออกร้อยตัน
ครับ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเอาเอาเอาร้อยไปคูณเข้าแล้วกันว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ <laughs> ต้องได้เป็นสิบล้านแน่นี่ผมอยากให้ดูนะครับว่าดกไม่ดก
อันนี้ดูต้นตอครับ อายุประมาณสามสิบสามสิบปีกว่า
สามสิบปีนะครับ
สามสิบปีครับ
ต้นหนึ่งต้นหนึ่งเนี่ยมันถึงร้อยลูกไหมครับนี่
ถ้าสมบูรณ์ดีน่าจะถึงร้อยลูกครับ
ครับ
อืมแต่ก่อนมาดกครับ
แล้วระยะห่างเท่าไหร่ครับนี่
ก็ประมาณแปดเมตรนะครับ
แปดเมตรนะครับ
บางครั้งก็ไม่ถึงเราปลูกตามสภาพพื้นที่เนาะ
ไม่ถึง อืม
ครับ
แล้วต้นนี้ไม่โยงเลยเหรอครับ
ไม่โยงครับปล่อย
ปล่อยอย่างนี้เลยเหรอครับ
ปล่อยอย่างนี้ครับ
การให้น้ำให้ยังไงครับ
น้ำนี่ที่ดูไม่ให้น้ำนะครับ ปล่อย ปล่อยธรรมชาติเลยครับ
ปล่อยธรรมชาติเลย
ธรรมชาติดูดูดูต้นก็ได้ครับ ไม่มีสปริงเกอร์
ไม่มีสปริงเกอร์เลยนะครับท่านผู้ชมดูเลยนะ
เออไม่มีอะไรครับดูเลย
แล้วที่สำคัญทุเรียน ไม่มีปัญหารากเน่าโคนเน่า
ไม่ไม่มีครับ
ฟิวซาเรียมไม่มี
ครับ
นี่แหละครับเคล็ดลับที่ผมจะมาถามมีมีเคล็ดลับยังไงมีเทคนิคยังไงทำไมถึงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคไฟท็อปเข้า
ก็ส่วนมากเราจะใช้ปุ๋ยเนาะปุ๋ยปนินทองเนี่ยเนาะพวกหลักเน่าโคนเน่าอะไรไม่มีนะครับ
อืม ก่อนหน้านั้นเคยใช้ปุ๋ยตลาดเป็นไหม
เป็นอยู่ครับเป็นอยู่บางบางต้นก็ถึงก็ล้มนี่ก็ใช่ครับแต่แต่แต่ช่วงหลังเนี่ยสี่ห้าปีหลังมานี่มาเอามาใช้ปุ๊บไม่มีนะครับอย่างนี้ต้นอย่างที่เห็นนะเนาะ
อ๋อ อืม
ต้นเดือสมบูรณ์ดีครับ
ครับของปลานิลทองเนี่ยตัวไหนไปใช้บ้างครับ
ก็ส่วนมากก็จะใช้ไปปรับสภาพดินเนาะสภาพดิน
ครับ
สิบห้าห้า
อืม
แล้วก็สองเก้านี่นะครับแล้วก็มีหัวเชื้ออ่าครับ
ครับ อืม หัวเชื้อนี่เป็นฮอร์โมน
เป็นฮอร์โมนครับ
เอามาฉีดใช่ไหมครับ
เอามาฉีดพ่นนะครับตอนนี้
เดือนหนึ่งฉีดกี่รอบครับ
มันปีนึงประมาณสักสองครั้งเลยครับ
โอ้ นี่ครับ
แทบแทบจะไม่ได้นะครับ
ที่ใช้ปุ๋ยตลาดเนี่ยกลับมาใช้ปลานิลทองเนี่ย มีข้อแตกต่างกันยังไงครับ
โอ้แตกต่างกันเยอะนะครับ ใช้ใช้ปุ๋ยตลาดมามันส่วนมากก็จะมีโรคมีแมลงเนาะแต่พอใช้ปลานิลทองปุ๊บนี่โอ้โห
อืม อืม
สภาพดินดีขึ้นสภาพต้นอะไรสวยต้นชะลมชลาไม่ค่อยมีครับ
ดูท่านผู้ชมมองดูเลยนะครับ
อืม
อันนี้ทุเรียนทั้งหมดนะครับ ปลูกทุเรียนที่ผมดูเหมือนปลูกป่าเลย
ใช่ครับใช่
คือระบบนี่ตัดหญ้าเอา
ครับ
แล้วก็ อ่า สัตว์หน้าดินยังมีไส้ดงไส้เดือน
อืมโอ้ดูเต็มเลยครับเนี่ยแต่ก่อนมาเราใช้ปุ๋ยตลาดเนาะ
เออ
พอหน้าแล้งก็ดินมันจะแตกอะไรหมดนะครับแต่พอมาใช้ของนี่ปุ๊บดูไส้เดือนดูอะไรเต็มหมดเลยครับสภาพดินร่วนซุยดี
ครับครับ อ๋อ นี่เลยนะครับ เคล็ดลับ
ครับ
ข้อหนึ่งที่นี่คือ ดินมีชีวิต
ใช่ครับใช่
ดินมีสัตว์หน้าดิน
ครับ
แล้วต้นต้นทุเรียน
ต้นก็สมบูรณ์ดีขึ้นปุ๋ยยาก็ลดลงครับ
สม ก่อนใช้ปุ๋ยตลาด
อืม
เป็นโรคเยอะไหม
โรคเยอะครับ
แมลงชอบไหม
อืมแมลงก็ชอบแต่เดี๋ยวนี้อย่างใบที่เราเห็นนั้นไม่ไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมีแมงอะไรมากิน
อืม อันนี้ฉีดยาเดือนละกี่ครั้งครับนี่
โอ้แปลงนี้ตั้งแต่เริ่มมันน่าจะสองรอบนะครับ ตั้ง
ตั้งแต่ติดลูกมานี่
ตั้งแต่ติดลูกติดดอกมาเนี่ยครับประมาณ
ติดลูกติดดอกมาฉีดสองรอบเป็นไปได้ไหมครับ
ประมาณสองรอบ
นี่มาดูเลยนะครับ
ครับ
ช่วงเร่งต้นเนี่ยท่านนายกใช้ปุ๋ยตัวไหนบ้างนี่
เร่งต้นสิบห้าห้าเออสิบห้าห้าแล้วช่วงเนี่ยพอคนอยากลูกเออลูกหางแย้มาปุ๊บใช้ตองเก้าครับตองเก้าตองเก้านะครับดูดู
ตองเก้า นี่นี่นี่นะครับ
ดูลูกดูลูกครับใส่ตองเก้า
เบ่งลูกดีไหม
ดูสุดยอดเลยครับให้
ให้ให้กี่ครั้งครับนี่
ปีนี้ให้ครั้งเดียวครับ
ต้นหนึ่งนี้ประมาณกี่กิโลครับนี่
ต้นนี้ประมาณสองโลครับสองโลสามโลครับประมาณสองครั้งเดียวครับ
สองกิโลครั้งเดียว ท่านผู้ชมดูเบ่งลูกดีไหมครับ
ครับครับ
ทรงสวยไหมครับ เอ บี ทั้งนั้น นี่ดูนะครับ ถ้าท่านไหนมีปัญหา ทุเรียนเบ่งลูกไม่ดี ทรงไม่สวย ให้มาดูท่านนายกท่านใช้ปุ๋ยตองเก้า
ตองเก้าครับ
แต่อย่าลืมนะครับ ต้องให้อินทรีย์มาตั้งแต่ทำใบให้ดีนะครับ
ใช่
ให้สิบห้ามาตั้งแต่ทำใบนะครับ ใบต้องดี ต้นต้องสมบูรณ์นะครับ ดินนี่มีมีความสำคัญไหม
สำคัญที่สุดคือดินนะครับเนาะดินดินเนี่ยครับดินอย่างของเรานี่จะมีจะเห็นอะไรต่างๆจุลินทรีย์อะไรต่างๆมันมีหมดนะครับ
ดินนี่แหละคือตัวการ
อืม ตัวการนะครับ
ถ้าดินมีอินทรีย์วัตถุเยอะอุ้มน้ำได้ดี
ครับ
แล้วมันก็ดินไม่แห้งง่าย
ดินไม่แห้งง่ายหน้าแล้งก็อยู่ได้ของมันอยู่ได้ของมันนี่ครับอย่างสวนนี้ไม่ได้มีสปริงเกอร์สักตัวเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีนะครับมันก็อยู่ของมันนี่ครับ
อืม
ดูแลไปอย่างเงี้ยครับ
ฤดูปีไหนแล้งๆจัดได้ให้น้ำไหม
ไม่ให้ครับไม่ให้แปลงไม่ไม่ให้เลยครับแปลงนี้ไม่ให้เลย
ไม่ให้เลย นี่ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ
ครับ
มันน่าทึ่งมาก นี่คือทุเรียนที่สวนแรกในตำบลนี้มาปลูก ปลูกแล้วไม่มีระบบน้ำเลยนะครับ แล้วดูไม่มีฟิวซาเรียมไม่มีรากเน่าโคนเน่าเลย เหมือนกันเราเดินอยู่ในป่านะ เหมือนที่ว่าเราเดินเดินในป่าในเขา ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาตะลุยสวนของท่านนายก สวนที่นี่แต่ก่อนใช้ปุ๋ยเคมีท้องตลาดเนี่ย ดินมันแข็ง
ดินมันแข็งครับ
อืม
อืม
แล้วต้นปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่า
มีเยอะครับมีเยอะ
มีเยอะ
พอ ปุ๋ยหมดปุ๊บใบจะเหลืองเออใบจะเหลืองต้นก็ไม่สวยโทรมครับโทรม
อืม พอมาใช้ปลานิลทองนี่หนึ่งใช้ปุ๋ยน้อยลง
น้อยลงครับไม่ต้องให้บ่อย
แล้วต้นแข็งแรงไหมครับ
ต้องแข็งแรงครับต้องแข็งแรงดีไม่มีดูดูสภาพไม่มีครับ
อ๋อ ไม่มีฟิวซาเรียมเลยนะ
ไม่มี เออไม่มีครับไม่มี
อ่าไม่มีรากเน่าโคนเน่า
ฝากเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนเนาะหรือว่าหรือว่าอยากจะลองปลูกทุเรียนเอาไปกินสักต้นสองต้น หันมาใช้ปุ๋ยปลานิลทอง อย่างต้นเล็กก็สิบห้าห้า เป็นดอกเป็นอะไรพอพอพ้นหางแยงก็ใส่ตองเก้าเออสามสี่สูตรเรื่อยๆมาครับ จนมาถึงณตอนนี้ครับจะเป็นลูกตองเก้าลูกโตลูกสวยครับ
ครับ ครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับถ้าท่านเข้ามาดูแล้วท่านทำทุเรียนอยู่ถ้ามีปัญหาหนึ่งทุเรียนมีปัญหาดินแน่นทุเรียนมีปัญหากิ่งแห้งยอดแห้งฟิวซาเรียมลงต้องทาแดงทุกต้นมาลองเอาเคล็ดลับของท่านนายกวันสมบัติยาที่อยู่ตำบลนางพญาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์เอาไปลองใช้ดูนะครับ